เอามาแล้วพอดี
มา เอาเลย
ท่านผู้บริหารครับ ได้เวลาทำงานแล้วครับผม
ฮะ ได้เวลาทำงานแล้วเหรอ
ครับผม
อ๋อ อ่ะ โอเค
มาครับ
นี่แหละนะ ไม่ค่อยอยากเป็นผู้บริหารเลย เนี่ย ดูชีวิตผู้บริหาร <laughs> อ่ะ จบมาสูงก็ต้องอย่างนี้แหละนะ นะ ชีวิตผู้บริหารนะเนี่ย โอ้ย <coughs> มา ได้เวลาทำงานผู้บริหารแล้ว โอ้ โอ้ย ทำยังไงครับ อ๋อ